สวัสดีค่ะ มา วันนี้จะมาสอนวิธีทำผ้าเช็ดมือนะคะ ผ้าเช็ดมือที่เราสามารถทำได้ บ่มีจักรก็เฮ็ดได้นะคะ สำหรับคนที่ไม่มีจักรก็คือใช้แค่กรรไกรเข็มและด้ายเนาะ สำหรับผ้านะคะ ตัดความกว้างความยาว สำหรับคนที่มีผ้าขาวม้านะคะ กว้าง 18 แล้วก็ยาวก็ 18 นิ้วแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาทำการเย็บนะคะ คนที่มีจักรก็ใช้จักรเย็บนะคะ เราจะเย็บสามด้านนะคะ ปล่อยทิ้งไว้หนึ่งด้านเนาะ ถ้าไม่มีผ้าขาวม้าก็คือใช้ผ้าขนหนูเนาะ ใช้ผ้าขนหนูก็คือเราไม่ต้องเย็บอะไรเลยเนาะ เพียงแค่มาทำส่วนที่ห้อยข้างบนก็พอ อันนี้เราก็มาทำการม้วนเย็บเลยนะคะ ม้วนเก็บริมให้เรียบร้อยสามด้านเนาะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีจักรเนาะ คนที่ไม่มีจักรก็จะใช้เข็มกับด้ายโดยการใช้วิธีด้นเนาะ ด้นเก็บริมสามริมนะคะ เก็บริมเรียบร้อยแล้วนะคะ สามด้านค่ะ ส่วนตรงนี้ก็คือปล่อยไว้เนาะ ปล่อยไว้ก่อน เพราะว่านี่เราจะทำเป็นส่วนข้างบนเนาะ มันจะอยู่ส่วนข้างบนนะคะ นี่คือส่วนข้างบนเนาะ ส่วนที่เราจะทำเป็นถุงเงินถุงทองเนาะ ยาว 11 นิ้ว กว้าง 6 นิ้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาต่อตรงนี้ก่อนนะคะ ต่อตะเข็บข้างนะคะ ของยายดาสาเหตุที่ใส่ผ้าอ่อน เพราะว่าเราจะไม่โค้งเนาะ เราจะบ่โค้ง แต่ว่าเราจะใช้วิธีห่อเก็บริมนะ ห่อริมเอานะคะ ม้วนห่อเลยเนาะ ม้วนห่ออย่างนี้เลยนะคะ มันก็จะบ่เห็นริมผ้าที่ลุ่ยออกมาเนาะ แล้วมันก็จะอ่อนด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ สำหรับคนที่ด้นก็คือม้วนเก็บริมเรียบร้อยแล้วก็คือใช้เข็มด้นเลยค่ะ แต่จะบ่ด้นห่างนะคะ ด้นถี่นิดนึงเนาะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือห่อเก็บริมเรียบร้อยเนาะ เขาจะอยู่ข้างในนะคะ ตะเข็บจะอยู่ข้างใน จากนั้นก็มาม้วนเก็บริมส่วนรอบนะคะ ส่วนปากถุงเนาะ แล้วก็ส่วนก้นก็คือไม่ทำอะไร ม้วนเก็บส่วนปากถุงก่อนนะคะ ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือส่วนของถุงเงินถุงทอง จากนั้นเราก็นำผ้าที่เราเย็บสามด้านไว้แล้วเนาะ มาจับจีบนะคะ จับจีบดูให้มีความกว้างเท่ากับถุงที่เราเย็บไว้เนาะ อันนี้ ถุงอันนี้คือเย็บเสร็จแล้วก็จะเหลืออยู่ประมาณ 5 นิ้วเนาะ เราก็จับจีบเลยนะคะ เราได้ความกว้างเท่ากับถุงแล้วเนาะ เราก็เน่าเลยนะคะ เนาไว้เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ นี่คือบ่ใส่เตารีดเลยนะคะ เพราะว่าผ้าทอมือพื้นเมือง บ่ใส่เตารีดก็ได้ เราต้องการฟูๆเนาะ จากนั้นเราก็กลับด้าน กลับด้านให้ เขาเอิ้นว่าหยัง ตะเข็บ ให้ตะเข็บออกมาอยู่ข้างนอกเนาะ แล้วก็เอาส่วนที่เราเย็บคือปากถุงลงข้างล่างนะคะ ลงข้างล่างแบบนี้เนาะ ในลักษณะนี้เนาะ ลักษณะนี้ค่ะ ก็เย็บนะคะ จากริมลงมาประมาณครึ่งนิ้วค่ะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เนาะ จากนั้นก็กลับส่วนถุงขึ้นข้างบนนะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้ถ้าใช้มือเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้มือ เราบ่ใช้จักร เราก็ด้นเลยนะคะ เฮ็ดแบบเดียวกันแต่ว่าใช้เข็มด้นเอาเนาะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ต่อมาเราจะใช้นี่เนาะ ใยสังเคราะห์ ใยสังเคราะห์นี่คือเอามายัดถุงเนาะ ถุงเงินถุงทอง ยัดให้ได้ปริมาณที่สวยงามเนาะ บ่แน่นเกินไปแล้วก็ไม่นุ่มเกินไปเนาะ ใยสังเคราะห์คือจะเอามาชูรูปร่างเนาะ เฮ็ดให้เกิดเป็นรูปร่างเหมือนถุงเนาะ ถ้าใครไม่มีใยสังเคราะห์เนาะ บ่มีใยสังเคราะห์แต่ว่ามีนุ่นเนาะ นุ่นที่เฮายัดหมอนน่ะ ก็ใช้ได้นะคะ หรือว่าจะใช้เศษผ้าก็ได้เนาะ เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ใช้นี่นะ ตัวหลักเลยคือเข็มกับด้าย เสร็จแล้วเราก็มาด้นเลยนะคะ เริ่มจากตะเข็บเลยเนาะ วัดจากปากถุงลงมาประมาณนิ้วครึ่งเนาะ ประมาณนิ้วครึ่งนะคะ เริ่มจากข้างในนะคะ ข้างในเลยนะ อันนี้เราจะบ่ด้นถี่นะคะ จะด้นห่างค่ะ เพื่อให้มันเป็นจีบที่สวยงามเนาะ เฮ็ดไปจนรอบนะคะ นี่เราใช้มือเฮ็ดเบิดผืนก็ได้เนาะ แต่สำหรับไผที่บ่มีผ้าขาวม้าเนาะ จะใช้เป็นผ้าขนหนูเล็กๆ ผ้าเช็ดมือน้อยๆ แต่ว่าคือเราต้องการง่ายต่อการเก็บก็คือห้อยเนาะ สะดวกต่อการใช้ก็คือห้อยไว้เนาะ เราก็เอามาเฮ็ดแบบนี้ได้นะคะ แค่ตัดผ้ามาทำตรงส่วนหัวก็พอเนาะ แล้วก็ใช้เชือกเนาะ เชือก เนี่ย เนาเสร็จแล้ว เชือกค่ะ เชือกที่จะใส่ห้อยเนาะ งานนี้คือไม่ทำหน้าตาตุ๊กตาเนาะ เราจะใช้เชือก ตัดความยาวประมาณยายดาถือนะคะ แล้วแต่ชอบเนาะ ใครชอบยาวก็ทำยาว ใครชอบสั้นก็ทำสั้นเนาะ แล้วแต่ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ตรงที่ห้อยนั่น เขาไผสูงต่ำเนาะ อันนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนที่ชอบความสะดวกเนาะ เสร็จแล้ว <laughs> มัดเก็บ เก็บมุม เก็บส้นให้เรียบร้อย คือเก็บปลายด้ายเนาะ ดึงมัดเสร็จเรียบร้อย ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือสะดวกต่อการใช้เนาะ จะห้อยไว้ในครัวหรือในห้องน้ำ หรือหม่องที่เฮาแบบสะดวกต่อการที่จะใช้เช็ดมือ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วค่ะ งานด่วนนะคะ อันนี้งานด่วนก็จะออกมารูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ ผ้าเช็ดมือถุงเงินถุงทองชั้นเดียวนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมวิธีทำผ้าเช็ดมือถุงเงินถุงทองของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ